อืม
วันนี้ สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาวัดป่าหล่อหลวงกับ คุณแม่ ช้างสุกัญญาวงศ์ทิพย์ครับ นี่ท่านคุณแม่ก็ได้มา รู้สึกไงครับวันนี้ สบายดีไหมครับเข้ามาในวัดแล้ว บรรยากาศก็ร่มรื่นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าต้นโป๊ยเซียนเนาะ
จ้ะ
อืม เอ่อ คุณแม่ว่าบรรยากาศในวัดนี้ก็ ถ้านอนในวัดจะฝันดีไหมฝันดีเนาะ ผมคิดว่าถ้านอนในวัด จะฝันดีมากครับ จะฝันได้เลขเลขเด็ดเลขดี เลขดัง สุดยอดครับ แม่ไปบายกวางจะถ่ายรูปแม่ ไปไปบายกวาง
กวางนะ
นี่ก็เป็นกวางครับ
นี่ยืนอยู่โมเรากวางเนาะ
กวาง ครับ กวางนำโชคนะครับ กวางนำโชคนะครับ น่ารักด้วยนะครับมีจมูกยาวด้วย นี่ก็โชคโชคครับโชคนั้นเลยโชคครับ สีทองครับ โบคุณแม่ยิ้มหวานมากครับ ยิ้มหวานมากครับ
วัดเพิ่นปิดสิบแปดนาฬิกาแต่ตอนนี้ไปตั้งถึงเนาะ
ครับแม่ลองยกมือไหว้เบิ่ง ใส่หัว สาธุครับ โอเคครับ แล้วนี่
ค่ะ
ยังมาจับนกลง ภาพงามดีเลย นี่ นี่ก็เป็นนกเป็นหงส์ครับ น่ารักครับ
นี่
ครับ
งามเลยนะลูกเนาะ
สวยครับ เออ แม่เราเห็ดท้ายังก็ได้น่ารักเลย ยกมือยังยังก็ได้ แม่นนี่สิล่ะแม่นแม่นนี่สิล่ะ แม่น นี่แหละ ครับ นี่ก็ คุณแม่สุกัญญาครับ น่ารักนะครับ เป็นคุณแม่ผมเองครับน่ารักมากครับสุดยอดครับ ครับผม เบอร์ ไปไปเล่นตัวนั้นดูครับตัวนั้น
ได้ แล้วมันเอาอีน้องเต้านำแม่
โอ้เต่าเต่าก็มีด้วยครับ
เนาะ ไอ้น้องเต้านำ
อันนี้เต่านะครับ เต่าน่ารักนะครับ นี่ น่าจะเป็นล้านปีมาแล้วนะเต่าตัวนี้
เนาะ
สุดยอดเลย ยิ้มสวยเลยด้วยยิ้มสวยด้วยครับ <laughs> เต่าตัวนี้จะนำโชคดีมาให้ครับ มือ เท่ครับเท่ บรรยากาศโดยรอบครับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ เงียบดี เป็นบรรยากาศที่เงียบมากเงียบมากจริง
นี่
เงียบที่สุดเงียบมากครับ
เดี๋ยวดอกเอาดอกกล้วยไม้นี่เนาะลูกเนาะ
ครับ
สวยเด้กล้วยไม้นี่
มีนกแก้วด้วยครับโอ้โห
เนาะ อืม
สุดยอดครับเบา โอ้ย ฟ้าสวยครับสวย แม่ไปนกนกนกคุณ นกตัวคุณครับ
สีสวยเนาะ ที่จอดรถอยู่ รถมอเตอร์ไซค์ของรถจอดรถ
แม่ไปเลยก็นกตัวนี้ แม่ก้าวไปไหนบ่
ขึ้นไปเลยใช่ไหม
นี่ครับ สุดยอดเลยครับสวยครับ เบา สวยงามมากครับ โอ้โห อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในวัดป่า เราหลวงครับ บรรยากาศเงียบเงียบมากเงียบที่สุดเลย สุดยอดครับ มีแต่ความศักดิ์สิทธิ์ครับ เบา แม่เฮ็ดท่าไหวไปหาหลวงปู่สุขมึง แม่จิอยู่นี่แล้วเฮ็ดท่าไหวไปหาเพิ่นจังซี่
ถ้าไหวมั้ย
ครับ สาธุครับ ครับ
ผู้ขาแม่สุกัญญากับลูก นิธิพงษ์วงศ์ทิพย์
ครับ
ได้มีโอกาสเข้านมัสมานมัสการท่าน หลวงปู่ กับ ขอไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในวัดป่า ก็ขอให้ ลูกหลาน ก็ขอให้ ให้ผู้ขากับลูกนิธิพงษ์วงศ์ทิพย์มีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทอง โชคดีถูกเลขถูกหวยถูกหวยเด้อสา
โอเคครับ โอเคถ่ายอกนำหน่อยแม่ยืนอยู่หั่นล่ะถ่ายอกนำโอเคไหว้เพิ่น ถ่ายเลย
เอาเอาด้านนี้หันหาแม่ติ
บ่เอาอันนี้หันหาโอกมา เออเห็นโอกบ่
โอ้
บ่แม่นถ่ายวิดีโอเด้
โอ้อันเออไปเรื่อยๆว่าติลูก
เห็นไหม ถ่ายเลยถ่ายเลยเห็นบ่ เห็นบ่
เห็น
จะภาพโอกเลยไหม
เออ
โอ้จะไหว้เพิ่นนะ
จ้ะ
เห็นเห็นบ่
เห็น
อะไรครับ นี่แหละการจับภาพนี่แล้ว
เนาะ
แม่โบกมือแล้วโบกมือ
ฮะ
โบกมือโบกมือโบกมือ
โบกจั่งซี้ติ
แมนสองมือสองมือ โอเค ครับจบแล้วครับผม